หนีบแล้วมันก็ตัดชึบแล้วมันก็แบบเด้งขึ้น
นี
มันก็เบี้ย่ว
何？
หัวเราะอะไรวะ
อยู่ดีๆก็มีคนเรียกให้มาตัดผมหน้าม้าให้หน่อยนะ เดี๋ยวดูนะ ผลงานนี่ก่อนตัด เดี๋ยวดู <laughs> อุปกรณ์มีสามอย่างเบสิกมาก กรรไกรที่ไม่ใช่กรรไกรตัดผม <laughs> กรรไกรแซก ดูแบบปลอมๆ และหนังกระติกจ้า กลัวไหม เอาแบบไหน เอาแบบว่าปิดข้างๆไว้ หรือว่าจะแบบตัดมาถึงตรงนี้เลย
เอาปิดข้างๆอืม
เอาข้างๆไว้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวแบ่งก่อน นี่ตามสูตร ดู reference มาแล้ว
ไม่พอเล่นคลิปจีนป่ะ
หืม
ที่มันเอาคลิปหนีบแล้วมันก็ตัดชึบแล้วมันก็แบบเด้งขึ้น
นี
มันก็เบี้ยว
่
ที่คลิปคนจีนอะ
เออ อันนี้
คลิปคนจีน
คลิปคนไทย <laughs> คลิปเกาหลี จริง ไม่หลอก เอาละนะ ไหนเงยหน้าหน่อยสิปึ๊บ เราจะเอาประมาณนี้ก่อนนะก่อนตัดแล้วทุกคน เสียงตัดผมเหมือนเสียงตัดสายฝน ผมหนามาก นี่กันเอาไม่มีกิฟต์หรอ งั้นเอามือจับตรงนี้ให้หน่อย เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบสองชั้น เพื่อความสวยเอาเดี๋ยวแป๊บนึงไปหลวมๆอ่าจับไว้ บริการนี้คือแบบไม่มีกิฟต์เอาตรงตาใช่ไหม
เออคิ้วดิคิ้ว
ออกคิ้วเลยเหรอ
self-service เหลือเกิน
Self-service
何？
หัวเราะอะไรวะ เอ๊ะ
เสียความมั่นใจหรือเปล่า
เตอเหรอ
หน้าม้าจะเติบไปนิดนึง ไม่เติบ
เนี่ยอย่าหัวเราะดิ
ดีนะมีสองชั้น ดีนะมีสองชั้น
หัวเราะดิ
สวย
หัวเราะอะไรวะ
ไม่เป็นไรหรอก work from home ใช้ได้จริงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าซื้อมาตั้งนานแล้วอ่ะ มันยิ่งสั้นขึ้นเหรอ
ใช่
หืม
เฮ้ยเสื้อเราเดี๋ยวเราแก้ได้เราตัดให้เธอมาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่เหรอ
เอาปล่อยผมออกมาดิ
อ่ะผมเหรอ
เออเราจะดูข้างๆ
มันมันเหมือนหัวผู้ชายอ่ะ
หัวผู้ชายยังไง
ผมผู้ชายอ่ะ
ยังไงอ่ะ ยังไงเหรอผมผู้ชายยังไงเหรอ
มันเป็นแบบอย่างเงี้ย มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
ยังไม่เริ่มเฟรมอีก
เนี่ยมันก็ขึ้นไปอยู่หน้าผาก
ไม่ตอนนี้มันโอเคแล้วนะแต่ว่ามันจะเหมือนแบบ จะพูดยังไงดีไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามันแบบมีผมหน้าม้าสองชั้น ดูสิ
สองชั้น เอ้ยเจ๊ข้างในนี่ทำไมมันเป็นแบบนี้
ไม่ ก็ข้างใน มันโอเค แต่ข้างในมันสั้นไม่สั้นไปเปล่า
โอเค วะ ก็สั้นแต่ว่าข้างในทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่ใช่จะเอาข้าง ไม่ใช่จะเอาข้างหน้า ข้างหน้าให้เข้ากับถ้าอย่างเงี้ยสั้นไปบ้างไม่สั้นใช่ป่ะอ่ะโอเคถ้าไม่สั้นเดี๋ยวแก้ให้มานี่
ไม่
What?
มาแล้วสวยแล้ว
สวยไหม
เห็นปะ
อืม
สวยไหม แต่เดี๋ยวต้องเอาน้ำลูบๆนิดนึงกับแบบเอาไดร์อะหนีบ
ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง
นี่ตัดเสร็จแล้วน่ารักไหมนี่ติ้ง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  หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ